ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับผมบ่ายหนึ่งกว่าๆแล้วนะ เอ้าเจ้าก๊อตจีของผมจะหายหรือเปล่าครับเดี๋ยวขออนุญาตจับเจ้าก๊อตน้อยก่อนนะครับ โยกิลัสครับผมมาให้จับตามอ่า ต้องบอกว่า ตามธรรมชาตินะครับอ่าถึงจะดูดีนะครับผมก็หาพบได้ตามท้องถนนทั่วไปนะครับไม่ต้องทำ quest อะไรใดๆเลยนะครับเจ้าก๊อตจีน้อยนะครับใครยังไม่มีบังกีลัสนะครับผม อ่าสะสม candy ได้เลยนะครับ แปล อีโวเจ้าอ่า นี่แหละครับโยกิลัสนี่นะครับให้เรียบร้อยนะครับเอาละครับ มีก๊อตจีน้อยมาให้จับเยอะแยะเลยนะครับรับไปอีกหก candy ครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันประมาณวันกว่าๆนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน่อยนะครับเช็คหน่อยว่ามีอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่านะครับโอ้โหนี่ครับ <laughs> ตามหาเจ้าชุดอ่ารูสอ่ารูทนะใช่ไหมต้องเรียกว่ารูทใช่ไหมครับอืม ตามหาเจ้ารูทนะครับโอ้โหมันชื่อว่าอะไรนะซารูทนะอ่านะครับผมก็เรียกมันแต่เจ้ารูทเจ้ารูทมาตั้งนานเนี่ยนะครับเอาละครับซารูทน่าจะเป็นเจ้าลิงที่มากับ The Movie ใช่ไหมครับเอาโปเกมอนเต็มเข้าไปอีกครับ ก็เป็นปกตินะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอผมแล้วเห็น อ่าตัวโปเกมอนเต็มกระเป๋าเต็มอะไรเนี่ยนะครับทำใจไว้เลยครับ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเจ้าโมเมนต์ตัวนี้ก่อนนะครับ โมเมนต์นะครับผมไปอยู่ในคลิป พี วี พี ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวหลักของผมเลยครับยังอึดนะครับผม โอ้โห เพิ่งค้นพบนะครับว่ามันใช้งานได้นะครับดิต้าครับผมมาก่อนเลยครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดครับใน quest ของเจ้าซารุสนะครับผม โอ้โหไม่ได้เจอกัน ขออภัยจริงๆครับช่วงที่ สถานการณ์โควิดเริ่มคลายล็อกขึ้นนะครับก็ ที่ร้านนี่มีลูกค้าเยอะขึ้นนะครับไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอนะครับ ออกมาเพิ่มเติมเลยต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับที่อาจจะรอกันล่าช้าหน่อยนะครับผมมาดูครับว่าใน quest ของหน้าต่างแรกเนี่ยนะครับเราจะได้โปเกมอนพิเศษอะไรหรือเปล่านะมาดูกันโอ้โหเป็นโมกูริวครับผม จับเอาธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เมื่อสักประมาณสองวันก่อนนะครับมีน้องแวะเข้ามาขอ trade เจ้าตัว อ่าเหรียญรูนะ นะครับเหรียญรูนะครับร่างสองนะ ก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมา อีโวนะครับ เจ้าเหรียญรูกันดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวขอดู quest ก่อนนะครับว่ามี quest อะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย จับโปเกมอนประเภทแมลงนะครับทำการขว้างได้ดีนะครับอ่าได้เยี่ยมเนาะแล้วก็ถ่ายภาพโปเกมอนประเภทแมลงสามภาพป่าด้วยหรือเปล่าเนี่ย โปเกมอนป่าประเภทแมลงนะ ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยนะ มีแต่พืชครับตอนนี้ มีแต่พืชกระดินครับ โอ้โหแมลงเหรอ เดี๋ยวดูกันนะ มี quest เก่าๆเหลืออยู่หรือเปล่า quest เก่าๆก็ไม่เหลือแล้วด้วยครับ โอ้โห แมลง นี่โดรันไม่ใช่แมลงนะ <laughs> เราต้องเป็นโปเกมอนป่านะครับ ต้องจับตามพื้นดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อยถ่ายรูปมันนะครับเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ quest ตอนนี้ แล้วก็เราไปดูเจ้า ตัว นี่นะครับผมอ่ามีน้องเข้ามา trade ครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าต้อง trade ก่อนนะ นี่นะครับ trade ก่อนนะครับ มันถึงจะ อีโวร่างสามเนี่ยครับ โดยใช้ศูนย์ candy นะครับ โอ้เพิ่งจะทราบครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ได้ trade มาแล้วนะครับ เดี๋ยว อีโว เลยนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมเอาละครับ วิวัฒนาการได้เลยครับ ถ้าไม่ได้ trade เนี่ยนะครับ จะ เกิดอะไรขึ้นครับ จะใช้ candy เนี่ยนะครับ ถึงสองร้อย candy เลยนะ โอ้โห ซึ่งตัวผมเนี่ยนะครับ มี candy เจ้าตัวนี้ไม่กี่ candy เองนะร้อยสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่แวบๆนะครับผม เอาละครับ มาดูกันครับ นี่ครับ อย่างเท่ครับ เฮ้ย มันครบร่าง มัน มันเป็นร่างนี้เหรอ มันเป็นร่างนี้เลยใช่ไหม ครบแล้วนะ โอ้โห อารมณ์เหมือนแบบภูเขาหินเหล็กนะครับ เป็นชื่อว่ากิ ไกอาร์สนะครับ โอ้โห เฮ้ย ชื่อเรียกยากเหลือเกินครับ เป็นธาตุหินนะ โอ้ น่าจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆภูเขานะครับ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดู ในส่วนของเจ้าเหรียญรูเลยดีกว่านะ ขออนุญาตเลื่อนหานิดนึงนะครับ โปเกมอนเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่หน่อยนะครับ เยอะจนเต็มนะครับ เมื่อไรจะเพิ่มช่องให้ผมครับ เนี่ยผมมีเหรียญพร้อมซื้อครับ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้โห หายากนิดนึงนะครับ จำชื่อมันไม่ได้นะครับ โกอะไรหรือเปล่าเลยครับ มันชื่อโกอะไรหรือเปล่า จำไม่ได้จริงๆครับ โอ้ ขออภัยนะครับ ขอเลื่อนไปงี้แล้วกันนะ ยังไม่เจออีกครับ โกอะไรสักอย่างแต่ผมจำไม่ได้แล้วครับอ่าดันโกโร <laughs> เจ้าดันโกโรนะครับนี่นะครับอ่านะครับมาแล้วครับนี่ครับมีกีไกอาร์ตไปตัวหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับที่ trade มาแล้วนะจะมีตัวไหนบ้างนะครับผม ตัวที่ยังไม่ได้ trade เนี่ยนะครับ ขยับไปร่างสองเนี่ยจะกลายเป็น สองร้อย candy เลยนะโอ้โหจากร่างสองไปร่างสามนะครับผม ยังไม่มีตัวดีที่จะให้เราอีโวได้เลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับนี่ครับก็จะมีเป็นเจ้าดันโกโร่ตัวที่เป็น lucky ติดมาครับจากการ trade มากับอ ของตัวเองนะครับผมติด lucky มานะครับในร่างแรกเนี่ยนะครับใช้ห้าสิบ candy เลยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าใช้ห้าสิบ candy ไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอ้โห แล้วก็เดี๋ยว อีโว อีกรอบนึงนะครับ เป็นเจ้ากิโกอาร์ตเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นี่ครับร่างสองครับกันเทิลครับโอ้อย่างเท่เลยครับ นี่ครับแล้วก็เป็นการวิวัฒนาการนะครับโดยไม่เสีย candy นะครับผมเหมือนกันนะครับผม นี่ครับอ่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับถ้าเสีย candy เนี่ยเสียเท่าไหร่นะครับสองร้อยจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมไป อีโว ตัวธรรมดาให้ดูนะครับ วิวัฒนาการโปเกมอนครบสิบห้าตัวครับผ่าน quest ของเจ้าเมโลเอต้าเพิ่มอีกหนึ่ง quest นะครับจำได้เลยครับ quest ของเมโลเอต้าเนี่ยนะครับ เอาละครับมาแล้วครับอีกหนึ่งตัวนะครับกีไกอาร์สนะครับตัวลักอ่าตัว lucky นะครับอ่านะครับโอ้ตัวนี้นี่ถ้าอัพนี่ น่าจะโหดพอสมควรครับได้ถึงเท่าไหร่ครับโอ้โหได้ สามพัน กว่านู่นนะครับ โอ้โหถ้าเราไม่ใช้ rare candy เลยก็ซัดเข้าไปที่ สามพันสองร้อย ครับถ้าไม่ใช้ เอ็กซ์ แอล Candy เลยนะครับ โดยประมาณนะครับโอ้โห ได้อยู่นะอ่าได้อยู่นะครับตัวนี้ อ่าแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับเจ้าตัวที่ผมบอกนะครับว่า เดี๋ยวเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะมันมีสามดาวครับ วิวัฒนาการรอบแรกเนี่ยนะครับนี่ครับก็จะล่อเข้าไปห้าสิบ candy ครับอันนี้เสียแน่นอนครับ อีโวให้เพื่อนๆรับชมไปเลยนะครับ เอาละครับมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แฟบ พรึฟครับตัวนี้ครับยังไม่ได้ trade มานะครับ เจ้ากันเทิลตัวนี้นะครับ อีโวดันโกโลเป็นอ่ากันเทิลเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับมันจะเจอสองร้อย candy แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าสมมติตัวนี้เป็นตัวหนึ่งร้อยนะครับแล้วไม่อยาก trade นะครับเราจะเจอสองร้อย candy ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเสียสองร้อย candy ครับ ก็ไม่ยากเลยครับก็ทำการอ่า trade กับเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามา อีโว ได้ที่เหลือก็เป็นลุ้นว่า ไอ วี จะดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับอันนี้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่าเจ้ากีไกอาร์สเนี่ยผมเพิ่งรู้จริงๆครับว่าไม่ต้องใช้ อ่า candy นะโอ้โหตั้งสองร้อย candy นะครับได้มาแล้วครับกิไกอาร์สนะครับตัวที่เป็น lucky ตัวนี้นะครับผมขอบคุณมากครับน้องๆที่แวะเข้ามา trade นะครับตัวดีๆให้แล้วก็เพิ่มเติม อ่า เพิ่มเติมไอ้ตัวที่เราไม่รู้นะไม่รู้จริงๆเลยครับตัวนี้ครับโอ้เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ trade แล้วไม่ต้องใช้ candy ในการ อีโว ครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปเปิดนะครับอ่า rank นะครับในการ พี วี พี เพิ่มเติมก่อนนะครับตอนนี้ครับชนะมาอีกสามนัดครับผม โอ้โหชนะไปอีกสามนัดครับขออนุญาตเปิดรับของก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จัดระเบียบ item อีกแล้วครับนี่ครับเป็นเรื่องปกติครับผมก็มักจะของเต็มนะ <laughs> ยี่สิบบอลครับจัดไปลบทิ้งก่อนครับ โอเคมา โอ้โห ได้สับปะรดครับ ตัวที่จะได้เพิ่มในแรงนี้ก็คือนิโด <laughs> นิโดริน่าครับ โอ้ตัวเมียนะครับ โอ้นี่โดรันล่างสองครับตัวเมียเอาละครับไม่เป็นไรครับ ก็นึกว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับ ก่อนหน้านั้นมีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ พี วี พี ที่ผมจัดตัวได้ทีมส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวไว้เล่นแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้า ยังไงเดี๋ยวลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ แต่ว่าแรงตอนนี้นะครับ ขออนุญาตไปต่อแล้วครับ จากแรงที่แปดครับขึ้นไปแรงที่เก้าแล้วครับผมอ่านะครับกับหนึ่งดวงครับผมดาวนะครับ <laughs> โอ้โหเอาละครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันต่อครับในคลิป พี วี พี นะครับผม ก็เดี๋ยวมารับชมเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอไปก่อนนะครับผมในคลิป วี โอ อาร์ ดี อี โว นะ ลิ้นรัวแล้วครับเจ้าดันโกโลนั่นเองครับ สวัสดีครับผม